พิ้งกี้ คุกยาว ศาลยกคำร้องไม่ให้ประกันตัวคดีแชร์ Forex ทรี D ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกทนายความของสาวิกาชัยเดชหรือพิ้งกี้ นักแสดงสาวจำเลยที่เจ็ดในคดีร่วมกันกู้ยืมเงินแชร์อันเป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือคดีแชร์ Forex ทรี D พิ้งกี้ คุกยาว ศาลยกคำร้องไม่ให้ประกันตัวคดีแชร์ Forex ทรี D ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกทนายความของสาวิกาชัยเดชหรือพิ้งกี้ นักแสดงสาวจำเลยที่เจ็ดในคดีร่วมกันกู้ยืมเงินแชร์อันเป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือคดีแชร์ Forex ทรี D ทางทนายความได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวนสามล้านบาทเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราว ทั้งนี้ศาลอาญาได้พิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีนี้ศาลเคยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยระหว่างพิจารณามาแล้วโดยระบุเหตุผลไว้ชัดแจ้งแล้วกรณีนี้ยังไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมศาลยกคำร้อง ขณะนี้สาวิกาและจำเลยหญิงคนอื่นๆรวมทั้งสริญญาชัยเดชจำเลยที่แปดมารดาของสาวิกาจำเลยร่วมในคดียังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางส่วนจำเลยชายคนอื่นเช่นอภิรักษ์โกธิอดีตผู้บริหาร Forex ทรี D จำเลยที่หนึ่งกิติเชษฐ์หรือสรายุทธชัยเดชพี่ชายของสาวิกาจำเลยที่หกยังคงถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ความคืบหน้าคดีก่อนหน้านี้ศาลอาญามีคำสั่งให้รวมสำนวนพิจารณาสองสำนวนเป็นคดีเดียวกันโดยมีอภิรักษ์โกธิเป็นจำเลยที่หนึ่งกับพวกยี่สิบสี่คนซึ่งมีกิติเชษฐ์หรือสรายุทธชัยเดชจำเลยที่หกสวิกาชัยเดชจำเลยที่เจ็ดและสริญญาชัยเดชจำเลยที่แปด โดยศาลอาญานัดประชุมตรวจพยานหลักฐานวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนเวลา เก้านาฬิกาจะเบิกตัวจำเลยทุกคนจากเรือนจำมาฟังการพิจารณา สำนักข่าว Vihok News รายงาน
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมิ่งขวัญชาวไทยพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่เป็นศูนย์รวมใจของไทยทั่วลา พระจักรีวงศ์ มั่นคงคู่ไทยนานมา องค์พระสยามเทวาปกปักรักษา ชั่วการนิรันดร์ พระไทยหมายมั่นสืบปณิธานพระราชบิดาทศพิธราชธรรมนำหน้า เพื่อปวงประชาชาติไทยเรานั้น ทุกถิ่นใกล้ไกลพระทรงห่วงใยทั่วกัน สยามมกุฎราชกุมารถวายสัตย์ปฏิญาณครองราชโดยธรรม พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทร เทพยาวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่สิบประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัย ทรงพระเจริญผู้ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ พเลิงทวารลยราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัยขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทร เทพยวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่สิบประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญผู้ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ เถลิงถวัลย์ ลยราชสมบัตินานไกลปวงข้าถวายพรชัย ขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ